และในเมื่อว่าโอกาสมันเปิดถ้าจะต้องมีการสู้รบอะก็รบแล้วก็เคลียร์พื้นที่ขับไล่ชุมชนเหล่านั้นก็น่าจะเป็นสิ่งที่คนไทยหลายฝ่ายต้องการ นะครับก็ผมก็ไม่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 ได้อยากจะวิพากษ์วิจารณ์กระแสสังคมตรงนี้มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นอธิปไตยของเราเราคือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่รัฐบังคับใช้กฎหมายอาญากับคนเขมรมันต้องบังคับใช้ได้เลยใช่ไหมครับแต่เนี่ยบังคับใช้แบบล่าช้านะครับบังคับใช้แบบ พวกนั้นก็ยังอยู่ต่อนะครับแต่ก็เข้าใจเจ้าหน้าที่เพราะว่าทางนู้นเขาทำสงครามข้อมูลข่าวสารใช่ไหมครับถ้าเราทำอะไรรุนแรงเกินไปเนี่ยมันก็จะถูกโจมตีในเวทีนานาชาติแต่ว่าเรายึดอธิปไตยของเราเป็นตัวตั้งแล้วเรื่องอื่นๆเป็นเรื่องรองแล้วเราก็เดินไปตามครรลองของเราผมคิดว่ามันก็ต้องออกมาแบบนั้นนะครับไม่มีทางอื่นนะครับ
ค่ะสุดท้ายแล้วเจ็บแล้วมันจะจบจริงหรือเปล่าอะคะ
เพราะมัน มัน คือมันจบในแง่ที่ว่าเราเคลียร์พื้นที่ได้เราปกป้องอธิปไตยได้หรือเราจะระดมสรรพกำลังเพิ่มเติมเพื่อทำลายกำลังรบกัมพูชาไม่ให้เป็นภัยคุกคามมันจะจบแบบนั้นได้นะครับแต่ว่าถ้าจบแล้วแบบ มันจบตรงที่ว่า เอ่อจำกัมพูชาจะยุติพฤติกรรมหลายๆอย่างเลยหลายๆมิติที่โจมตีเราคงจะไม่ใช่อย่างนั้น นะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นพัฒนาการสะสมในทางประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ถึงแม้ว่าเราจะขับไล่เขาได้เราจะจัดการเขาได้ก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่เขาอยากจะโจมตีเราอยากจะสู้กับเราใช่ไหมครับไม่ว่าเรื่องของศาลโลกเรื่องของความเป็นชาตินิยมนะครับที่พร้อมจะชนกับเราเสมอซึ่งมันปลูกถ่ายในสังคมกัมพูชามา เนิ่นนานแล้วเหมือนกันนะไอ้มิติความขัดแย้งเหล่านี้มันมันไม่จบหรอกครับมันก็ยังอยู่ต่อไปแต่จุดยืนของเราก็คือปกป้องผลประโยชน์ชาติปกป้องประชาชนของเราถ้าเราไม่ทำแบบนั้นน่ะเราก็ต้องถูกกัมพูชาลุกลานในหลายๆมิตินะครับนี่ก็คือการตอบโต้ที่ชอบธรรมที่สุดแล้ว